สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องออนทุกท่านครับวันนี้เรามาดู น้องนพเก้านะครับ นอนกลางวัน เนี่ยแม่จะปลุกละ ใจเย็นใจเย็น ลูกไซกินนมอิ่มแล้วนอน สบายใจเลยครับ นอนเรียบลิ้นเลย เดี๋ยวแม่แม่แม่เขาจะปลุก หลับปุ๋ยเลย แม่ก็เดินวนนะครับ ไม่ได้มาหลายวันไม่ได้มาดูหลายวัน ดูสักหน่อยแข็งแรงมาก มันหลับปุ๋ยเลย ไม่กล้าพูดแรงไม่กล้าทำเสียงแรงนะน้องตื่นนะ รบกวนเขานอนกลางวัน นอนจะได้โตไวๆ เอ้ย ดุกดิกดุกดิกเนี่ย แม่เขาแม่แม่แม่เขา จะไหนทำไม นอนสบายใจเลยครับ นี่แหละครับเราพา เขามาทักทาย เอฟ ซี เฮ้ยตื่นละตื่นละ ตื่นละแม่แล้ว ลืมตาแล้วครับ ลืมตาเปล่าแล้วแม่ปลุกอะ มันกำลังนอนลืนเห็นยังวะ แม่คืออื่นวะนี่เนาะ แต่ไม่ลุกครับตื่นนะแต่ไม่ลุก นอนต่อดีกว่า ไปลุกไหม อ้าวนอนต่อแล้ว แข็งแรงมากนะครับยังวันนี้ไม่เดินให้เห็นเลยนอนอีกแล้ว ไม่คุยกันละ เดี๋ยวเราไปมา มาดู เดี๋ยวไปดูน้องอังเปาอยู่ฝั่งนู้น ยังกินข้าวเอาเลยครับ นี่ครับ น้องเปาของเรามาอยู่นี่ มาอยู่กับน้องมากมีเขามาเที่ยวกับน้องมากมี นี่น้องเปาเรามาอยู่ตรงกับน้องมากมีนะครับ ตัวจะเท่ากันกับมากมีละ เปาครับ เปาครับเร็ว ครับเร็ว แหน่ไม่เห็นกันอะไรวะก็ มากมีก็โตแล้วนะ ไอ้จะอี เป่าเอ้ยเป่า เป่าเอ้ยจับมือกัน จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย เป่าดื้อเป่าเป่าเป่า อะทำไมทำไมทำไม จับ ไม่เล่นแล้ว จับมือดึงแล้วป้า เขาจะเล่นอ่ะ ดื้อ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  อีกฝั่งหนึ่งน้องมากมีนะครับนี่ มากมีจะอี จะอี จะอีจับมือ เอาจับมือกันหน่อยแม่ฮะ จับมือเดี๋ยวไอ้เล่นโทรศัพท์เลย ป้า ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นเออไม่เล่นเขาก็ไปละ เอาเป่าเนาะ เอา ดื้อละเขาจะทำอะไร ทำอะไรทำอะไรเอ้ย ไปนอนแล้วเอานอนเล่นละ เออคือ อ้าวนอนก็นอนไป นอนกลางวันครับ น้องเปานอนกลางวัน มันไม่กวนแล้ว พามาเยี่ยมน้องเพิ่มน้อง นพนพเก้าเนาะ มาเยี่ยมน้องนพเก้าเลยเล่นกับน้องเปาด้วย จะอี เดี๋ยวเราลาไป บ่ายโมงนะเฮ้ยไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราลาไปกับน้องอังเปาเลยแล้วกันนะครับ จุ๊อือหือเล่นนะ เล่นได้เลย อึบ